เนี่ยก้อนเต่าปามแล้วไปนิดนึงคือ สมัยก่อนนะครับผมเคยสูบบุหรี่มา มามากสูบตั้งแต่อายุเก้าปี แล้วก็ มาถึงเกือบสามสิบกว่าปี ผลสุดท้าย ร่างกายมันสุขภาพมันไม่แข็งแรงก็เลยไป หาหมอที่โรงพยาบาล พอสูบบุหรี่มากก็เลยหมอว่า มันมีทางเลือกอยู่สองทางคือทางหนึ่งสูบต่อไป คือทางหนึ่งหยุด ถึงเราผมถามหมอว่า ถ้าว่าเราไม่หยุดมันเป็นปัญหามั่งหมอว่าอาจจะถึงชีวิต เนาะเพราะว่ามันถึงขั้นหนักแล้วตอนนั้นก็ เรื่องง่ายๆว่า โรคกระเพาะเรื้อรัง รักษาไม่ได้หมอว่าสูบบุหรี่มากปอดนี่ไปแล้วมันว่าปอดนี่มันมันดำหมดแล้ว ต้องหยุดถึงผมว่าอากาว่าถึงตายลองหยุดก็ได้ก็เลยหยุดพอหยุดนั้น มันก็ ทำให้โรคกระเพาะอาหารก็ไม่ต้องไปรักษามันก็ให้ด้วยปริยายแล้วก็อ้วนขึ้น นะครับ ไม่เหนื่อยทำงานไรนี่ไม่เหนื่อยสามารถจะวัด เลื่อยไม้ได้ทั้งวันไม่เหนื่อยไม่หอบไม่แต่ว่าโรคแทรกซ้อนไม่มี
สสม.